เริ่มต้นใหม่ มันไม่ยาก มันยาก ตรงที่ว่า จะเริ่มตอนไหน หวานเจี๊ยบจุ๊บๆยามเย็นๆเลยครับ ลมพัดโชยโชย อากาศเย็นเย็น นกร้องเจ้ยแจ้ว ส่งเสียงร้อง จุกกู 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 อย่างมีความสุข สวยงามยามเย็นๆเลยครับ สองร้อยบาทครับ บูชาสององค์สามร้อยบาทครับ บางบางเบาเบายามเย็นๆครับ สวยสะกิดใจยามเย็นๆเลยครับ รายการที่หนึ่งครับ เป็นพระซุ้มกอเนื้อดินเก่าครับ เลี่ยมกรอบเก่าโบราณครับ สองร้อยบาท ราคาหวานเจี๊ยบเลยครับ รายการที่สองครับเป็นเหรียญพระธาตุพนมครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปดครับ เหรียญสวยๆคมๆเลยครับ รายการที่สามครับเป็นพระชัยวัฒน์หล่อโบราณครับ เนื้อโลหะเก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่สี่ครับเป็นเหรียญจอบใหญ่หล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อโลหะเก่าๆสวยๆเลยครับ สวยงามอย่างนี้ครับ ไม่รักไม่บูชาไม่ได้แล้วครับ รายการที่ห้าครับ เป็นพระชัยวัฒน์หล่อโบราณครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่หกครับเป็นพระนางพญาเนื้อดินครับ ลงรักเก่าครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับ นางพญาพิมพ์เข่าโค้งครับ รายการที่เจ็ดครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อแก่งแก่งแน่นแน่นมันมันเลยครับ สวยสวยคมคมเลยครับ สองร้อยบาทครับก็จับต้องได้ครับไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่แปดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่เก้าครับเป็นพระขุนแผนหลวงปู่ทิมครับ ด้านหลังฝังล็อกเก็ตเลยครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ ฝังล็อกเก็ตฝังตะกรุดครับ น่าจะเป็นหนังเสือครับด้านล่างครับ ขุนแผนมหาเสน่ห์ครับมหานิยมครับ เมตตาอย่างแรงครับ รายการที่สิบครับ เป็นเหรียญลงยาครับพระธาตุพนมครับเลี่ยมกรอบเก่าโบราณครับ ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ ไม่แรงไม่แพงอย่างที่คิดครับ รายการที่สิบเอ็ดครับ เป็นหล่อโบราณสังกระจายครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับ สังกระจายอิ่มไม่มีอดครับเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บครับ รายการที่สิบสองครับเป็นพระสมเด็จครับ ด้านหลังปั๊มตายางครับรูประฆังครับ เนื้อนวลนวลนุ่มนุ่มเลยครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาครับ รายการที่สิบสามครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับลงรักเก่าครับ ด้านหลังเป็นรูป ด้านหลังปั๊มครับรูปเหมือนสมเด็จโตครับ สมเด็จโตวัดระฆังครับเนื้อเก่าๆแตกลายงาเลยครับ รายการที่สิบสี่ครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงครับ ด้านหลังจานอักขระเลขยันต์นะครับ ใต้ฐานฝังตะกรุดครับ น่าจะเป็นน้ำนมควายครับหลวงพ่อมุ้ยวัดป่าละกำเหนือป่ะครับ น่าจะเป็นสายใต้ครับ รายการที่สิบห้าครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณครับ เหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ สวยๆคมๆเลยครับ รายการที่สิบหกครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเขียนครับ พิมพ์หน้าลิงครับ น่าจะเป็นเนื้อชินตะกั่วครับ เนื้อมันๆเก่าๆค่ำๆเลยครับ วัดถ้ำขุนเนนจังหวัดพิจิตรครับ รายการที่สิบเจ็ดครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักปิดทองเก่าครับ เนื้อหนึกนุ่มแน่นๆเลยครับ สวยๆคมๆเลยครับ รายการที่สิบแปดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับพิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะครับ เก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่สิบเก้าครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักครับ ลักเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อนวลนวลนุ่มนุ่มแก่งแก่งเลยครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับ เป็นเหรียญปั๊มหลวงพ่อโสธรครับ เนื้อโลหะพิมพ์สองหน้าครับ หลวงพ่อโสธรครับจังหวัดฉะเชิงเทราครับ รายการที่ยี่สิบสองครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ ข้างเม็ดไข่ปลาครับ เนื้อนวลนวลนุ่มนุ่มเลยครับ ด้านหลังปั๊มตายางรูประฆังครับ เนื้อหนึกนุ่มครับเนื้อตุบตุบตับตับเลยครับ รายการที่ยี่สิบสามครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ องค์พระล่ำล่ำเนื้อโลหะเก่าๆเลยครับออกเนื้อทองแดงเถื่อนเลยครับ รายการที่ยี่สิบสี่ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ นวลนวลนุ่มนุ่ม แน่นแน่นเลยครับ รายการที่ยี่สิบห้าครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ องค์พระล่ำล่ำเลยครับ ได้สัตว์ได้ส่วนครับ รายการที่ยี่สิบหกครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับ เนื้อขนมตุ๊บตับเลยครับหนึกนุ่มนวลนวลเลยครับ นุ่มนุ่มแน่นแน่นเลยครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะเก่าๆขึ้นสนิมเขียวเลยครับ สองร้อยบาทครับ ก็เอื้อมถึงครับไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่ยี่สิบแปดครับเป็นพระสมเด็จเกศชัยโยครับ พิมพ์เจ็ดชั้นครับ เนื้อเก่าๆเลยครับเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบเก้าครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ พิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะครับ มีฟันด้วยครับเห็นลายฟันด้วยครับ สวยสวยคมคมหล่อหล่อล่ำล่ำเลยครับ รายการที่สามสิบครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักเก่าครับ เนื้อแก่งแก่งแน่นแน่นเลยครับ สวยบาดตาบาดใจเลยครับ รายการที่สามสิบเอ็ดครับเป็นเหรียญจอบเล็กหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับ เนื้อออกเนื้อทองแดงเถื่อนเลยครับ รายการที่สามสิบสองครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะเก่าๆกับดำเลยครับ รายการที่สามสิบสามครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับลงรักเก่าครับ เก่าเก่าค่ำค่ำเนื้อแก่งแก่งแน่นแน่นเลยครับ รายการที่สามสิบสี่ครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ สวยสวยคมคมเลยครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ น่ามองน่าบูชาครับ บางบางเบาเบาครับ รายการที่สามสิบห้าครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ สวยคมครับ เนื้อโลหะมันๆเลยครับเก่าๆเลยครับ รายการที่สามสิบหกครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ นวลนวลเลยครับมวลสารผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระเลยครับ นวลนวลนุ่มนุ่มเนียนเนียนเลยครับ รายการที่สามสิบเจ็ดครับเป็นเหรียญจอบใหญ่ครับ หลวงพ่อเงินครับน่าจะเป็นปีหนึ่งห้าครับด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ เก่าสภาพใช้ครับ สวยงามอย่างนี้ก็สองร้อยบาทครับ รายการที่สามสิบแปดครับเป็นพระอุปคุตหล่อโบราณครับ พุทธศิลป์งดงามครับ อุปคุตครับเทพเจ้าแห่งโชคลาภครับเมตตาค้าขายครับ เงินทองไหลมาเทมาเหมือนสายน้ำครับ รายการที่สามสิบเก้าครับ เป็นปางลีลาเม็ดขนุนครับเนื้อมันๆเลยครับ ปางลีลาเม็ดขนุนครับกำแพงเพชรครับ เมืองคนแก่งครับ รายการที่สี่สิบครับเป็นพระปิดตาเนื้อผง คุกลักเก่าครับ เนื้อเก่าๆมันๆเลยครับเก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่สี่สิบเอ็ดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะเก่าขึ้นสนิมเขียวเลยครับ หน้ามองหน้าบูชาครับ สองร้อยบาทก็เสียวได้ครับ ไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่สี่สิบสองครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับลงรักเก่าครับ สมเด็จสวนหน้าสวนหลังครับสวนกลับครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับสวยสวยคมคมมันมันเลยครับ รายการที่สี่สิบสามครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ องค์พระล่ำล่ำเลยครับ หล่อล่ำเพอร์เฟกต์ครับ รายการที่สี่สิบสี่ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อแก่งแก่งแน่นๆเลยครับ สวยงามอย่างนี้ครับไม่รักไม่บูชาไม่ได้แล้วครับ ไม่รักแล้วจะไปรักแมวที่ไหนครับสองร้อยบาทครับ บางบางเบาเบาครับ รายการที่สี่สิบห้าครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ รุ่นปืนแตกครับเสียนบาทครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ นำโลหะที่ชำรุดครับมาหล่อหลอมใหม่ครับ พุทธคุณเทียบเท่ารุ่นหนึ่งครับ สองร้อยบาทครับ บูชาสององค์สามร้อยบาทครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับ พูดไม่ค่อยเก่งครับแต่รัก หมด ใจครับ ขอบคุณครับ